ฮะ
ดูครับดูครับดูครับลอยสูงขนาดไหนเราดูครับ
ตีไม่ไป48เหรอ ไม่ไป48เหรอ ไม่มีเหรอ
เต็มเพลงอยู่
มีอะไรอ่ะ มึงกล้าดิ ไอ้มันเข้าได้โฉมมาหน้าเนี้ย
ลอยสาย
ไม่มีกุ้งเป็นมาไม่ไป กุ้งเป็น ชอบจังไอ้ของนู้นน่ะ8อ่ะ
โอ้ยตั้งแต่
อะไรวะ ประสบการณ์น่ะมันสอนกันไม่ได้พี่ ต้องมาหา
ปลาอะไร โอ้ยข้างตะเภา ข้างตะเภาดูดิโอ้โหดูแม่งข้างตะเภาตัวเบลอเลย
โคตรใหญ่ โคตร
โอ้โห
โอ้เหลือหลอด
ลอยไปเลยสิครับ สละซันเดอร์
สละ ปลาสละ
ลูกสละ ลูกสละ โอ้โหข้างตะเภาตัวเบลอ ตัวคนใหญ่ โอ้นี่มันโปรอีตอสนี่หว่า นี่มันโปรอีตอสนี่หว่า
เฮ้ยพี่ผมได้ปลา แล้ว
โอ้ยดูโหเนี่ยโปรอีตอส ดูดิ นะ
ปลาเล็ก
ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ หรือยังไงปลาเหยื่ออูเว่ครับ อูเว่
เสร็จเพลงอยู่
อูเว่ไอ้สัตว์ โอ้
ตอนนี้สี่คนยืนรออยู่อะ
รอลุ้นสุดๆอะนะ โคตรลุ้นอ่ะ
กินตอนบ่าย
ผมจับน้องวีโยนน้ำหน่อยอ่ะ
ของ
ฮะ
ถึงว่าเลยมัน
ตะคองเหรอ
หมด
ลำตะคองโอ้ยใหญ่ โอ้โห นี่พี่บิ๊กเลย
ตะคอง
โอ้โห มันเริ่มอ่ะ
ตะคองเหลือง
ถึงว่าเอาไม่ขึ้น
ไม่กด อะไรก็พันสูงอยู่ด้วย
นั่นแน่ตอนนี้ขอให้หวานเลยครับทีนี้
ตอนนี้ไต่บอกไม่หวานแล้ว
เมื่อกี้หวานยังครับ
เราไม่รู้มันเป็นปลาอะไรไม่รู้เป็นเรา ตะคองฉิบ
โอ้โหตัวโคตรใหญ่
นี้ตก
ตัวโคตรใหญ่ครับตัวนี้ ดูดิโอ้โหมันจะลงทะเลลึกอย่างเดียวเลยอะ
ไม่ยอมหลุดมา กิโลนึง
ไหลไปแล้ว ไหลตามน้ำไปแล้วโอ้โห
ไม่มีตะขอเกี่ยว
โอ้โหเห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้โห
ไม่เกี่ยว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 
โคตรใหญ่อะ
ยกให้มันลอยก่อนครับ
โอ้โห
ย้อน
โอ้โหเย็ดแค่ มี3มี4มั้งเนี่ย
4 โล
4 โลอะ ตะคองครับ
รูปแล้วถ่ายรูปหน่อย
โอ้โหตะคองหุยผมขอเช่าถ่ายรูปเลยปลาตัวเนี้ย
ถ่ายรูป ผมมีกิฟต์ เดี๋ยวกิฟต์ด้วย
โอ้
ครับลำตะคองครับ
โหใจโคตร
ถ่ายรูปก่อนค่อยคลิป
โอ้
ค่อยออก
ตัวครับดูตัว
การกระโดดตกน้ำ
ดูตัว
จับหางคัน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 
เปิดหน้าลอกยัง
โอ้โหเย็ดโด
เปิดหน้าลอกก่อน
4 โลอ่ะ
เดี๋ยวสะบัดไปหัก วีถือเลยผมถ่ายให้แป๊บเดียวเสร็จเลย
ใหญ่จัด
โอ้โห แขนสั่นเลยเว้ย
โอ้ย
หนึ่งสองสามถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
เออ2 ตัวเลยมาปล่อยมาตรงนี้
อีกตัวนึง
อุ้ย โอ้ยติดขอติดขอ เยอะขาระวังขา
แป๊บนึงนะ
เอาไปเอาตะขอก่อนเอาตะขอก่อน เชี่ยเข้าตะขอเลย ใจเย็นใจเย็น
หลุดแล้ว ไม่ใช่
นะ
ติดสายติดสายติดสาย
หายแล้ว ดึงขึ้นมาช้อนดึงขึ้นดึงช้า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  ช้าช้าช้อนอุ้ยอย่าห้อง
เอ้ย
เฮ้ย
เซตเพลงอยู่
สัตว์
คนคลิป
สองตัว
เฮ้ยใครใหญ่กว่า
ตัวหลังใหญ่กว่าครับ โอ้ย
กูเราครับ
เข้าหน้าเลย
โอ้เหลือหลอน ไม่ให้ถ่าย